ครับสวัสดีครับ ผมนะครับนายสราวุฒิสินพิพัฒนาวงศ์นะครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการนายนายภัคณวัฒน์นมเฟื่องนะครับ ให้มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของงานโครงการกิจกรรมที่นักศึกษาองค์การนักวิชาชีพในอนาคตของประเทศไทยนะครับภายใต้สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับได้จัดเป็นประจำทุกปีนะครับก็จะมีโครงการที่เกี่ยวเนื่องสนับสนุนในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นด้านการกีฬานะครับในเรื่องของชมรมวิชาชีพนะครับ และที่ ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นชมรมช่างยนต์นะครับได้จัดโครงการเกี่ยวเรื่องของการ สืบสานวัฒนธรรมนะครับและทำนุบำรุงศาสนานะครับก็ได้ร่วมออกหน่วยนะครับเคลื่อนที่มาที่ณวัดชนแดนพระพุทธบาทของเรานะครับ ซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็จะมีทั้งคณะครูอาจารย์และก็นักเรียนนักศึกษานะครับร่วมกันทำความสะอาดนะครับในบริเวณวัด เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของคนดีคนเก่งที่พวกเรา ได้จัดทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ในวันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่เป็นโครงการดีๆ โครงการหนึ่งนะครับ ของวิทยาลัยการอาชีพชนแดนนะครับ ซึ่งน้องๆ ของสถาบันและอาจารย์นะครับ ได้มาช่วยกันทำความสะอาดลานวัดนะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ เป็น ที่น่ายินดีและเป็นสิ่งที่น่า ส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่เป็นจิตอาสาของน้องๆนะครับ จากวิทยาลัยการอาชีพอำเภอชนแดนนะครับ ในวันนี้กิจกรรมหรือโครงการนี้ได้จัดขึ้นที่ วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับ หรือวัดที่ เรามีเกจิดังๆ อย่างเช่นหลวงพ่อทบนะฮะ นะครับ เราก็จะทราบกันดีว่าโครงการเหล่านี้นะครับ เป็นโครงการที่น่า เชิดชูและสนับสนุนนะครับ เป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคม ภาครวมนะครับ ซึ่งถือได้ว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมตัวอย่างที่ดีนะครับของสังคมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์และน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมกันเสียสละแรงกายแรงใจนะครับ ในทำในการทำความสะอาดลานวัดนะครับ หรือบริเวณวัดโดยทั่วๆไปนะครับ โดยการ ในวันนี้กิจกรรมหลักๆ ก็คือการปัดกวาดใบไม้นะครับ เก็บกวาดใบไม้นะครับ ซึ่งน้องๆได้กระจัดกระจายกันอยู่นะครับ อาจจะเก็บภาพได้ไม่ทั่วถึงนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์และน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมกันในกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
มุมให้กว้างหน่อยจะได้ถ่ายง่าย
เนี่ยนะครับ โครงการนี้ก็ จะรวมไปถึงการทำความสะอาดห้องน้ำของวัดนะครับ ซึ่งเป็น กิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นจิตอาสาที่น้องๆได้สละ แรงกายอุทิศแรงกายนะครับ แล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับ เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าเพื่อ สังคมนะครับ ในภาครวมเป็นที่น่ายินดีนะครับ ก็ ทางเพชรบางไผ่เองก็อยากจะ ขอมีส่วนที่จะสนับสนุนในโครงการดีๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งวันนี้ทางวิทยาลัยการอาชีพชนแดนก็ได้ทำให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับ เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับ
แต่ละองค์การ นะครับสาขาเขาได้ร่วมกันคิดโครงการนะครับ เพื่อ สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคมภายในพื้นที่นะครับ
ครับผม ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่ครับ นี่คือการปฏิบัติงานในกิจกรรมนะครับ จิตอาสา นะครับ จิตอาสาพัฒนาวัด อ่าผมเรียกง่ายๆเลยครับ เป็นโครงการจิตอาสาพัฒนาวัดนะครับ กิจกรรมงานหลักวันนี้ก็คือการปัดกวาดลานวัดนะครับ เก็บเศษใบไม้ใบหญ้านะครับ นี่คือน้องๆของวิทยาลัยการอาชีพ อำเภอชนแดนนะครับ นะครับ ครับที่เห็นนี้จริงๆแล้วยังมีอีกน้องๆอีกหลายท่านนะครับ ซึ่งอยู่ในมุมลับผมไม่ได้ติดตามไปถ่ายถ่ายทำนะครับ ก็เอาเฉพาะที่เราสะดวกที่จะถ่ายทำนะครับ เพราะวัดกว้างมากครับวัดพุทธบาทชนแดนนะครับ ก็ขอทุกท่านได้เห็นแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ เป็นกิจกรรมที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนได้นะครับ เพื่อ การอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของสังคมนะครับ ในส่วนนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจได้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ทุกๆท่าน แล้วก็ขอ อานิสงส์ตรงนี้จงส่งผลให้กับน้องๆและครูบาอาจารย์ที่ได้ นำกันทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับ ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังและปรารถนาเป็นอย่างดีนะครับ สมกับที่น้องๆได้ตั้งใจอุทิศตนนะครับ เพื่อ ประโยชน์ต่อสังคมนะครับ สืบไป นะครับ นี่คือการร่วมมือกันนะครับ งานที่ใหญ่ก็จะกลายเป็นงานเล็กนะครับ เพราะทุกคนมีจิต ที่ เป็นหนึ่งเดียวนะครับ คือมีพลังแห่งความสมัครสมานสามัคคีนะครับ งานใหญ่ก็จะกลายเป็นงานเล็กนะครับ แต่ถ้าตราบใดความสามัคคีนั้นแตกสลายไปนะครับ งานเล็กๆ มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หรืออาจจะเกิดเป็นปัญหาบานปลายขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นความสามัคคีจึงเป็นสิ่งสำคัญในหมู่คณะนะครับ ก็ ขอชื่นชมครับ
ที่เราได้ ความดีกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณา นะครับที่จะมีเกิดขึ้นตั้งอยู่กันไป ถึงเวลาก็มี